พูดคุยกันนะคะกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแนน สวัสดีครับคุณจอยครับ
อ่ะพี่อาทิตย์คะเป็นยังไงคะเช้าวันนี้เราเริ่มเห็นตลาดหุ้นไทยเขียวแต่มันอาจจะเป็นเขียวแบบบางๆบาง
<laughs> เดี๋ ยวคุณอาทิตย์หัวเราะตั้งแต่ต้นเลย เราเดี๋ยวก่อนนะ ก็แอบเห็นเหมือนกันว่ากรุงศรีก็มองว่าวันนี้อาจจะเห็นการ ย่อตัวลงต่อ
ๆอืม
จากปัจจัยข้างนอก
ใช่ใช่
อืม
ครับ คือในมุมมองของเราเนี่ยนะครับ เราก็มองว่าโอเคละภาพรวมต่างๆที่มันประดาประเด็นเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะทำให้ SET Index เนี่ยลงไปก่อนนะครับ แต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยเราก็บอกว่าอาจจะมีลุ้น rebound นะครับ เพราะว่ามันก็พอมีข่าวบวกสำหรับบ้านเราอยู่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับเกณฑ์ของ กองทุนวายุภักษ์ถูกไหมฮะที่
อืม
เดิมทีเนี่ยลงทุนหุ้นนะฮะและส่วนหนึ่งเนี่ยมีการพักเงินในพันธบัตร นะครับ เป็นไปได้ไหมไอ้เงินที่พักอยู่ในพันธบัตรตรงนั้นเนี่ยนะครับจะเอาเข้ามาลงทุนนะฮะในตลาดหุ้นเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ย SET มันก็ลงมาอยู่ใน โซนที่เรียกว่า อะไรอะ value zone ก็พูดกันไปแล้ว deep value zone ก็พูดกันไปแล้ว ก็ยังไม่ฟื้นสักทีเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะหาอะไรมาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่มันน่าสะสมนะสำหรับกองทุนในระยะกลางยาวนะครับก็เป็น
ค่ะ
อืม
หนึ่งความหวังแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาช่วยประคับประคองดัชนีในช่วง ตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมเห็นความยากของนักวิเคราะห์ไหม
โอ้โห
<laughs> เห็นความยากของการทำงานในช่วงนี้ไหมคะจริงๆหลายเดือนแล้วนะคะคุณอาทิตย์ตั้งแต่เราคุยกันแถว 1,350 เนาะ
ครับ
นะ
แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกสำนักเลยบอกว่า
ครับ
เหนื่อยจริงๆคือจะเชียร์ก็เหนื่อย จะให้ทำการบ้านเพิ่มก็เหนื่อยเพราะทุกคนเริ่มรู้สึกแบบ คือเชียร์ก็ลงอ่ะ
ท้อ
เชียร์ก็ลงแต่ว่าอย่างที่คุณอาทิตย์บอกว่าจริงๆแล้วมันมีปัจจัยบวกนะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยปัจจัยบวกซึ่งมันเป็นปัจจัยเฉพาะภายในประเทศเรานะแต่ปัจจัยข้างนอกสรุปคุณทรัมป์เอาจริง
เริ่มท้อ
ขึ้นภาษี
ครับ
ยกแรกเริ่มละวันนี้ด้วยภาพโดยรวมเราก็เลยเห็นตลาดหุ้นสหรัฐลงเห็นภูมิภาคเอเชียลงแต่เขาขึ้นก่อนแล้วเขาค่อยลงนะแต่บ้านเราลงก่อนแล้วจะลงตามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อาจจะค่อยขึ้นก็ได้อาจจะค่อยขึ้นก็ได้สลับบ้างสิ
<laughs> สวนใช่ไหมสวน ภาพโดยรวมกลยุทธ์ตอนนี้ถ้าเราอิงจากข้างนอกก่อนเราทานไหวไหมคุณอาทิตย์
ก็คืออย่างนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก่อนแท่งแดงที่เราเห็นตรงนี้นะครับ พอดีหน้าจอผมเขียน
คุณอาทิตย์แชร์จอด้วยได้ไหมคะ
โอเค
ค่ะ
พอดีหน้าจอผมเขียนไม่ได้นะวันนี้ต้องกราบขออภัยด้วย
อืมไม่เป็นไรค่ะ
ขึ้นยังครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
นะครับ ก็คือแท่งแดงที่เราเห็นเมื่อวานนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยภายในของเราเอง นะครับ คือเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าภูมิภาคเอเชียบ้านเราเนี่ยขึ้นหมดถูกไหมฮะอินโดขึ้นฟิลิปปินส์ขึ้น
อืม
แต่ก็มีคำถามว่าทำไมไทยไม่ขึ้นทำไมไทยแดงอยู่ที่เดียว ลงไปตั้ง15จุดแล้วฝรั่งก็เป็นคนขายด้วย คือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันคือวันส่งงบวันสุดท้ายเนี่ยคือวันศุกร์นั่นแหละ แต่มันก็มีไหลเข้ามาในระบบเนี่ย error เข้ามาเนี่ยจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เมื่อวานเนี่ย ก็มีการสรุปงบกันออกมา ปรากฏว่าบลูมเบิร์กเขาไป รวบรวมนะกำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยออกมาแล้วก็ทำเป็นกำไรต่อหุ้นออกมาครับคุณแนนคุณจอย
อือหือ
มันได้แค่77บาทต่อหุ้นเอง นะ
เขาลืมอะไร
อืม
77บาท
ไปหรือเปล่าคะทำไมได้แค่ 70เขาลืมนับตัวไหนไปไหมคะทำไมได้แค่77เองอะ
อะไรนะฮะ นี่คือของปีที่แล้วนะของปีที่แล้วนะฮะได้แค่77บาทถูกไหมฮะหรือตีเป็นกำไรแบบตัวเลขกลมๆก็คือ
อืม
150,000 ล้าน ซึ่งมันต่ำกว่าปกติ นะครับปกติเนี่ยไตรมาสหนึ่งมันต้องได้
อืม
200,000 ถึง 250,000 ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็กำไรปีที่แล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ทั้งตลาดเขามองกันไว้80 ถึง 85 บาท
อืม
มันออกมา77ก็เกิดการช็อก นะโดยเฉพาะนักทุนต่างชาติที่เขาใช้ฐานข้อมูลของ
อืม
Bloomberg เนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โห โยนขายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความ error ของข้อมูลแล้วกันนะอย่างที่คุณจอยบอกนั่นแหละนะครับถ้าไปดูไส้ในจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไอ้กำไรที่เราเห็นเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากการบินไทย
อ
นะ
อืมื
ม
การบินไทยเนี่ยไตรมาสที่4เนี่ยเขาขาดทุนเนี่ย 42,000 ล้าน
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็มี PTTGC ที่มีการตั้งด้อยค่าอีก 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะลองนึกภาพดูว่าถ้ามันเป็นการดำเนินการแบบปกติที่ไม่รวมรายการพิเศษของ2ตัวนี้เข้าไปเนี่ย 150,000 บวก 60,000 มันก็คือ
อืม
201,000 นะ
เออ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กำไรที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ยบนฐานข้อมูลของ Bloomberg เนี่ยนะครับมันอาจจะแบบเรา action เร็วไงเราเห็นปุ๊บเราก็ action เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จริงคุณอาทิตย์เพราะถ้าเห็น77เห็น EPS 77ช็อกนะเมื่อกี้ฉันเขาลืมนับตัวไหนไปหรือเปล่าเพราะว่าเอาแค่80ยังคิดว่าจะช็อกเลยนี่ลงมา 77
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะครับอ่ะก็เป็นช็อคที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอไปดูไส้ในจริงๆมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นนะฮะว่าเราก็มาแยกให้ดูนะครับว่า มันเป็นจากการบินไทยนะมันเป็นจาก PTGC นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรารวม2ตัวเลขนี้เข้าไปเนี่ยกำไรมันก็ไม่ได้แบบลงไปลึกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็อยู่แค่81ต้นๆนะครับ
อืม
อืม
พอมันออกมา77เมื่อวานในสิ่งที่เขาเกิดขึ้นก็คือเขาเริ่มไม่เชื่อไอ้95ถูกไหม
ถูก
ปีนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยในตลาดเนี่ยมอง
คือ 95เดือนตั้งแต่ต้นปีเลย
กันเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
ใช่นะครับก็คือมอง95บาทนะครับทุกคนก็เริ่ม
เออ
challenge ว่าเอ้ยแล้วมันจะทำได้ไหมเนี่ยนะถูกไหมฮะ
<laughs>
เดี๋ยวผมเอาแชร์ตัวเลขให้ดู
อืม
อืม
อันนี้คือ95นะเนี่ยคือ 95ที่ทุกคนมองเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
PE ที่ทุกคนมองว่าในรอบ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันต่ำที่สุดเนี่ย13เท่า
เออ
ช่วงโควิดอาจจะมีหลุด13เท่าลงไปเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง13เท่ากับ95บาทมันคือ 1,235 อันนี้มันหลุดลงมาแล้วมันหลุด 1,200 ไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็มองเฮ้ย
อืม
มันอาจจะไปเป็น90 85หรือ 80.75 อะไรอย่างนี้ไปละ
เนี่ย EPS มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเพราะถ้า EPS ยิ่งน้อยตัวคูณ PE ยิ่งน้อยนะดัชนีมันจะไปถึงไหน
อืม นั่นสิ
ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PE เนี่ยเราก็ปักไว้ที่ตรง13นี่แหละอย่าไปลดมันเยอะเลย
โอ้ยอย่าลดอย่าลด
PE เนี่ยก็ปักไว้ที่13นี่แหละนะครับเพราะว่ากรอบ
อ่า
คือมันลงมาถึงตรงนี้แล้วมันเด้งทุกครั้งนะครับอ่ะก็ยึดที่13ทีเนี้ยความแม่นมันอยู่ที่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาจะ forecast ตัว EPS เนี่ยแม่นขนาดไหนถูกไหมฮะ
อืม
อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยคุณตั้งไว้85มันออกมา77อย่างเงี้ย ถูกไหมลองนึกภาพดูว่าเอ้ยมันมีความ
อืม
error ของการ forecast ของนักวิเคราะห์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้95ตรงเนี้ยหลายท่านก็อาจจะมีการมุมแบบ discount อ่ะ
อืม
มุม discount อ่ะถ้า discount 5% เนี่ยคุณก็จะเหลือ90นะ ถ้าคุณ discount 10% คุณก็เหลือ85นะ
อ่า
นะครับเราก็เอาไอ้ PE ตรงนี้13เนี่ยไปคูณ85เนี่ยก็คือ 1,112 จุด
ค่ะ
อืม
อันนี้ถ้าคนแบบมองแบบโอ้แย่สุดๆเลยนะแบบไอ้95นักวิเคราะห์มันคาดไว้มันผิดทุกปีเลยเว้ยนะครับปีที่แล้วมันก็ตั้ง95เนี่ยมันเหลือแค่77ปีมันตั้ง95มันจะเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็เริ่มมี challenge ถูกไหมฮะ
อืม
แต่ปีนี้ผมว่าความเหวี่ยงไหวของกำไรเนี่ยมันคงไม่ได้เหวี่ยงหนักเหมือนปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วมันเป็นปีที่ เขาเรียกว่ามันมีช่วงไตรมาสหนึ่งที่กลุ่มธุรกิจน้ำมันเนี่ยกลุ่มปิโตร
อืมอืม
มันโดนการลดลงของราคาน้ำมันดิบค่อนข้าง
มี stock loss เยอะ
แรง มันเลยมี stock loss เยอะ
อืม
นะครับแล้วก็มีการบินไทยในช่วงปลายปีด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หลายๆอย่างมันมีการล้างบางไปพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
discount จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ใน range 5-10 นี่แหละไม่ควรจะเป็น 15% เหมือนปีที่ผ่านมา
อืม
อืม
นะครับควรจะอยู่ใน
อืม
range 10-5% อ่ะถ้า discount จาก 95 ไป 5% พูดง่ายๆก็คือกำไรต่อหุ้นปีนี้ก็คือ 90.25 ถ้าคูณ
อืม
13เนี่ยก็คือ 1170 ตรงเนี้ย
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ1170 แถวๆนี้เลยนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นจุดแนวรับอีกมุมหนึ่งของตลาดนะครับอันนี้ก็คือหาจุดรับนะหาจุดรับเพราะว่า13 เท่านี่คือลงไป test แล้วเด้งลง test แล้วเด้งในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะครับนั้นจุดขายเนี่ยก็คือจะอยู่
อืม
15-17 เท่า
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
15-17 เท่านั้นถ้าจุดขายเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเรารับที่1173เนี่ยจุดขาย15 เท่าเนี่ยนั่นหมายความว่าเป้า SET Index ปีนี้เนี่ยถ้าคนมอง90 บาทเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,354 จุด
อื
อืม
ม
มันจะไม่ใช่
อืม
1,600 1,500 เหมือนที่ทุกคนพูดกันเมื่อช่วงต้นปีละถูกไหมฮะเพราะว่าตอนนี้ไอ้
อืม
EPS ที่เราตั้งกันเอาไว้เนี่ยมันเริ่มมีความไม่แน่นอนหรือพูดง่ายๆคือมันมีdownside
ค่ะ
ที่มันจะถูกปรับลดลงนั่นเอง
ค่ะ
อ่า
นะครับ
กรุงศรีปรับลงไหมคะเช้าวันนี้ยังไม่เห็นใครพูดถึงประเด็นนี้ในการปรับลด
ยัง นะฮะยังเร็วเกินไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มเห็นการปรับลดประมาณการ
อืม
EPS ของตลาด
อืม
เริ่มเห็นปรับลดประมาณการ Set Target ของตลาดลง
อืม
ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะเพราะว่าเขาจะเริ่มออกเขาเรียกอะไร
ค่ะ
โรดโชว์ไตรมาสที่2
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอมันจะออกโรดโชว์ไตรมาสที่2เนี่ยเราจะเริ่มเห็นโบรกเนี่ยปรับ
อ่า
นะฮะเริ่มเห็นโบรกให้ปรับทีนี้นักลงทุนก็มองโบรกมันปรับเมื่อไหร่ตรงนั้นแหละคือจังหวะซื้อ
โอเค ค่ะคราวนี้พี่อาทิตย์เรามองไว้ที่1173ตอนนี้มันประมาณ1190แล้วกันนั้นพูดถึงณจุดนี้เลยนะแต่ว่าหลังๆมาเนี้ยเวลาลงทีอ่ะมันลงเยอะมันลงที10
ครับ ครับ
20นั่นถามไว้นะถ้าสมมุติอันนี้นันขออนุญาตมองใน worst case มากๆนะคะมันลงไปต่ำกว่า1173เป็นระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
โอกาสในการที่จะปรับเป้าหมาย มันจะลดลงจากที่เราคุยกันณวันนี้อีกไหมคะ
คืออย่างนี้การที่แต่ละวันมันลงแบบแรงๆวันละ10จุด15จุด20จุดเนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันมาจากเดลต้านะ
อืม
อย่างเมื่อวานที่ลง15จุดเนี่ยเดลต้าก็มี6มี7จุดนะครับคือเดลต้าถึงแม้ว่าราคามันจะลงมาเยอะเนี่ยแต่ว่าเอฟเฟกที่มันส่งผลต่อดัชนีเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับ1บาท1จุดอยู่นะในช่วงนี้เพราะว่าไอ้
ค่ะ
SET มันก็ลงตามมาด้วยไง นะครับ
อืม
ไอ้ผลกับ Market Cap มันก็ยังอยู่เท่าเดิมอยู่แต่ถ้าเดลต้าลงอย่างเดียวแล้ว SET มันยังอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้ผลกระทบของ Market Cap มันจะเปลี่ยนไปถูกไหมฮะแต่นี่มันดันลงมาตามกันอีก
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้เอฟเฟกของเดลต้าเนี่ยมันยังมีน้ำหนักอยู่ นะครับซึ่งถามว่ามันยังมี room ลงได้อีกไหมเดลต้ามันก็ยังมี room ลงได้อีกเพราะว่าเดลต้าเนี่ยสมัยก่อนมันเทรด90เท่า ปัจจุบันที่มันอยู่70บาทตรงนี้มันคือ40เท่านะ
อืม
40เท่านะบน กำไรที่เริ่มมีความไม่แน่นอนถูกไหมฮะเพราะว่า1คุณจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น
ใช่
จากเดิมคุณจ่ายแค่800คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเป็น 3,000 ล้านในปีนี้
อืม
นะครับแม่ก็จะบีบไข่อีกนะครับก็คือกดกำไรลงมาคือให้เดลต้าจ่ายเราจะต้องฟรีเพิ่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกำไรของเดลต้ามันอาจจะไม่ได้โตด้วยซ้ำเอาถ้ามันไม่ได้โตแล้วคุณจะไปให้มัน40เท่าได้ไงถูกไหม แสดงว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะถูก
อืม
derate PE ลงมาอีก เดลต้านะครับมันก็ยังมี room ที่มันจะลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนตรงนี้กด
อืม
SET ลงไป นะครับทีนี้ถามว่ามันจะลงไปกดดัชนีเลยนานขนาดไหนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราดูภาพเนี้ยนะครับ พูดง่ายๆคือเราออก Deep Value Zone นะครับ มันมีหลาย scenario ในการดู ไอเนี้ยเราดูโดยการเราเทียบ earning yield ก็คือเอาผลตอบแทนที่ได้จากตลาดนะครับ หารด้วยไอ้ลบด้วยผลตอบแทนจากพันธบัตร
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอามาทำหาค่าเขาเรียกอะไร standard deviation ดูนะครับว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไปแตะตรงไหนแล้ว SET มันมีการฟื้นตัวหรือว่ามีการ reversal หรือมีการเขาเรียกอะไร เด้ง
อืม
นะครับ ซึ่งรอบนี้ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ earning yield gap เราอยู่ที่ 5% แล้วนะ
ค่ะ
5% นะครับซึ่งอยู่ตรงจุดเส้นเขียวเส้นเขียวคือเส้น บวก 2 SD นะ
อืม
ในอดีตเนี่ยนะครับชนบวก 2 SD เนี่ยคือเด้งกลับเด้งกลับ
อือหือ
นะครับนั่นก็หมายความว่าหุ้นมันอยู่ในโซนที่มันถูกมากๆแล้วนะฮะถูกมากๆแล้วนะครับก็คือถ้ามาอยู่ในโซนนี้มักจะมีการกลับตัวเสมอซึ่งในอดีตเนี่ยจุดที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้คือเราใช้จุดเนี่ยฮะ ไข่ปลาก็คือ-1 SD
ค่ะ
ประมาณสัก 4.5 มักจะเป็นจุดกลับตัวปรากฏว่ามันไม่ยอมกลับถูกไหมพอไม่ยอมกลับแสดงว่าไอ้ paper ที่เราออกไปรอบก่อนเนี่ยเราก็ยอมรับว่าเราผิดจังหวะ
อืม
นะครับแต่ทีนี้มันมาอยู่ในจุดอีกจุดหนึ่งที่มันแบบว่าเฮ้ย ถ้าถูกกว่านี้ก็มีแค่วิกฤตอ่ะ
อือหือ
ในภาพนี้นะถ้าถูกกว่านี้ก็มีแค่วิกฤตซึ่งวิกฤตก็มีอยู่3ครั้งที่ผ่านมาก็คือถูกกว่านี้นะก็คือไอ้ earning yield gap เนี่ยมันทะลุเส้นสีเขียวตรงนี้ขึ้นไปนะมีอยู่แค่3รอบ รอบที่ผ่านมาใกล้เราที่สุดก็คือโควิด 2019
ค่ะ
นะอันนี้ทะลุขึ้นไปเลย นะครับอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คือปี 2011 คือน้ำท่วมใหญ่ของบ้านเรา
ค่ะ
นั่นคือหุ้นโดนเทขายแล้วก็ลงไปแบบถูกมากๆนะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งคือรอบวิกฤตซับไพรม์
อือหือ
นะคือถูกที่สุดเลยนะแต่ว่าไอ้รอบโควิดเนี่ย
คือมันต้องเป็น crisis อ่ะอืม
ไอ้รอบโควิดนี่มันจบเร็ว
อือหือ
มันขึ้นเร็วจบเร็วไอ้น้ำท่วมนี่ก็จบเร็ว แต่ไอ้วิกฤตตรงเนี้ยมันไม่ได้จบเร็ว
อืม
ทีนี้ก็เลยตั้งคำถามตรงนี้ว่าเฮ้ย มันวิกฤตอะไรหรือเปล่าสำหรับบ้านเราเนี่ยนะครับ
คือเมื่อเช้าคุยกันเล่นๆในสตูบอกว่ามันคือก่อนหน้านี้มันเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งน้องไอทีบอกว่าอย่างนี้รอบนี้เรียกเป็นวิกฤตอะไรดีที่อร่อยในขณะนี้มองไม่เจอนี่มันวิกฤตทำหรือเปล่านะก็ยังคุยกันเราเรียกว่าวิกฤตทำได้ไหมคะ
วิกฤตอะไร ผมว่ามันคงยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นคือณตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นสายสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกว่ามันจะเกิดวิกฤตนะ
อืม
สำหรับบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าไม่น่า ถ้าจะเกิดที่บ้านเราเนี่ยมันไม่น่าแต่ทำไมหุ้นบ้านเรามันลงอยู่ที่เดียวจนมัน ชี้ว่ามันจะเกิดวิกฤต
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แต่ว่ายังไม่ได้เห็นสายอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
แต่ว่ากราฟนี้ที่คุณอาทิตย์โชว์คุณผู้ชมดูเนี่ยนี่คือคำเฉลยว่าทำไมเราถึงเรียกช่วงนี้ว่ามันเป็น
ก็คือแบงก์
Deep Value เยอะๆ เพราะ Earning Yield Gap ขึ้นไปถึง 5% ปกติแล้วเนี่ย 3 เราเริ่มจับตา 4.5 เริ่มน่าสนใจซื้อมากๆแล้วนะ นี่คือขึ้นไปแตะ 5 คำว่า Deep Value นี่คือดูจาก SET แต่พอมาดูในตัวหุ้น เราเห็นสิ่งนี้เกิดที่ตัวหุ้นตัวไหนบ้างคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะหา deep value ในตัวของหุ้นเนี่ยมันก็ต้องหาอะไรที่มันใกล้เคียงกับ SET นี่แหละก็คือลงมาหนักๆนะครับอยู่ในโซน value zone แบบเนี้ย นะครับแต่ในมุมของหุ้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้เป็น earning yield gap อย่างนี้นะครับเขาอาจจะไปดูในเชิงของ PE Price per book
ค่ะ
dividend yield อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็มีอยู่ประมาณสัก7ตัวนะที่เข้า criteria คล้ายๆ SET นะครับ
อื ม
ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าหุ้นแต่ละตัวเราไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวว่า PE ต้องต่ำ10 Price to book ต้องเท่าไหร่ยังไง แต่ละตัวเขามี character ของเขาแตกต่างกัน แต่เดี๋ยวมาดูว่าหุ้นที่คุณอาทิตย์เลือกมาคุณผู้ชม 7 ตัวเขาดูยังไง
ต้องอธิบายนักลงทุนก่อนนะว่าไอ้7ตัวนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็น criteria ที่ไม่ได้เป็นแบบพื้นฐานจ๋านะ
ค่ะ
แต่มันเป็นเอาพื้นฐานนะมาจับกับ quant นะครับแล้วก็ดึงออกมาว่าตัวไหนที่มันลงไปอยู่ในโซนที่มันแบบ
อืม
deep value จริงๆมันก็จะได้ออกมา7ตัวนี้นะครับซึ่งนักลงทุนหลายท่านเนี่ยนะครับอาจจะใช้วิธีการที่แตกต่างกันก็จะได้ deep value ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
criteria ในการคัดเลือกของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างของเราเนี่ยใช้5 criteria ในการคัดเลือกถูกไหมก็จะได้หุ้นออกมาทั้งหมดเนี่ย7ตัวนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ criteria หลักๆที่เราเน้นก็คือช่องกลางนะครับว่าเอ้ย คุณจะถูกขนาดไหนเนี่ยนะครับปีนี้ปี 2025 กำไรคุณยังต้องโตอยู่นะ
อืม
ต้องโตอยู่นะพูดง่ายๆก็คือซื้อแล้วเนี่ยต้องมีมุมออกให้ได้นะไม่ใช่ซื้อเพื่อเอาปันผลอย่างเดียวแล้วออกไม่ได้อย่างนั้นเราไม่เอาเข้ามาในเกณฑ์นะครับมันก็จะได้หุ้นออกมาทั้งหมด7ตัวนะครับมี CPALL BDMS MINT บำรุงราษฎร์ GPSC SCGP แล้วก็ HomePro นะครับจะเห็นว่าบางตัวเนี่ยพื้นฐานไม่ได้ด้วยซ้ำอย่างเช่น
อืม
GPSC กับ SCGP เนี่ยนะครับ
อืม
ดูยังไงก็ไม่น่าซื้อนะฮะแต่พอมันประเมินออกมาในเชิงของ valuation แล้วเนี่ยมันอยู่ในจุดที่มันเรียกว่าค่อนข้างถูก นะค่อนข้างถูกเราก็เลย
อืม
เอาเข้ามาอยู่ใน7 value zone นะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างผมอาจจะไม่ได้เอามาเสนอทั้งหมดนะครับอาจจะยกตัวอย่างมาให้อย่างเช่น
ค่ะ
Mint อย่างเงี้ยนะครับ Mint เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยตัวด้านซ้ายคือ price per book เนาะ ด้านขวาคือ EV per EBITDA นะครับมันลงมาอยู่ในโซนแบบ 2 SD กันหมดแล้วอะ
อืม
แบบ 2 SD เนี่ยนะครับอันนี้ก็อยู่ในเรียกว่าโซน value zone ในการประเมิน valuation ของตลาด นะครับ หรือนะครับตัวนี้ CPALL อย่างเงี้ยนะครับก็ลงมาอยู่ใกล้ๆลบ 2 SD กันหมดแล้ว
อืม
คือไอ้ลบ 2 SD เนี่ยหรือว่า C score Z 2 C score 2เนี่ยคือร้อยวันพันปีมันเกิดขึ้นทีหนึ่ง นะร้อยวันพันปีมันเกิดขึ้นทีหนึ่งซึ่งพอมันเกิดขึ้นทีหนึ่งเนี่ยถ้ามันเกิดอยู่ในจุดด้านล่างเนี่ย
ค่ะ
มันก็ใกล้จุด bottom แล้วอะไรพูดง่ายๆประมาณอย่างนั้นนะฮะถ้ามันอยู่ด้านบนก็ใกล้จุดขายแล้วถ้าหุ้นอะไรที่มันขึ้นไปอยู่อย่างเช่นช่วงเนี้ย
อืมอืม
นะเมื่อปี 2021 ของ
อืม
CPALL เนี่ย นะครับ PE ขึ้นไปอยู่บวก 2 SD ตรงนี้คือท่านต้องขาย
อืม
อืม
นะฮะ
อันนี้กลับด้านอืม
พอมันลงมาบวกลบ 2 SD เนี่ยตรงนี้ท่านต้องกัดฟันซื้อ
อืม
ถ้าให้ซื้ออย่างเดียวเนี่ยไม่กล้าซื้อเพราะเห็นราคาหุ้นมันลงทุกวันถูกไหมฮะแต่ถ้าเราเชื่อในเชิงของเศรษฐมิติ
อืม
ในเรื่องของ quant เนี่ยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ พูดง่ายๆคือโดยส่วนใหญ่มันจะอยู่ราคาคว่ำรู้จักไหม เคยเรียนกันไหม
อืม
ระฆังคว่ำเนี่ยไอ้ค่าที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ย
อืม
อืมอืมอืม
ที่ข้อมูลมันกรอกอยู่เยอะไอ้ส่วนที่มันอยู่ปลายๆของระฆังเนี่ยไอ้สองข้างเนี่ย
ค่ะ
นานๆทีมันจะเกิดขึ้นเนี่ยตรงนั้นคือ 2 SD หรือว่า C score เท่ากับ2
มันคือณ ขณะนี้แหละ มันคือณขณะนี้เลยใช่ไหมคะเออ
ใช่ซึ่งณจุดที่มันถูกสุดๆอย่างเช่น earning yield gap อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีใครกล้าซื้อหรอกเพราะมันโอ้โหมันไหลลงมาตลอดไหลลงมาตลอดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันต้องกัดฟันซื้อถ้าเราเชื่อในสถิติ
อืม
นะครับอ่ะนี่คือตัวอย่างนะของหุ้น2ตัวที่เอามาหรือจะเป็นโฮมโปรก็ได้โฮมโปรก็เหมือนกันเห็นไหมรูปแต่ละตัวเนี่ยนะครับลงมาอยู่ใน pattern เดียวกันหมดเลยยิ่งโฮมโปรนี่ยิ่งหนักนะเนี่ยนะครับถ้าเป็นกราฟเนี่ย
โฮมโปรนี่ทะลุ 2 standard ลบ2 standard ลงไปด้วย
นี่คือ-2 standard มากกว่า-2 standard แล้วกำลังทำ pattern เป็นอะไรรู้ไหมฮะ double bottom ของ PE band ด้วยนะ
อืม
โอ้โหตัวนี้ยิ่งน่าสนใจนะครับหรือถ้าท่านจะไปดู dividend yield ประกอบก็ได้นะอย่างเช่น Home Pro เนี่ยนะครับ dividend yield เนี่ยก็ประมาณ 5.6 ถึง 6% นะครับพูดง่ายๆคือตอนนี้ตลาดมันเป็นขาลงปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
criteria ที่ท่านใส่เข้าไปอาจจะต้องใส่เข้าไปเยอะๆหน่อย
อืม <chuckles>
เข้มๆหน่อยพูดง่ายๆคือเป็น stress test อ่ะ
ค่ะ
ถ้าแบงค์เขาทดสอบ
อืม
stress test เนี่ยเวลาเราจะซื้อหุ้นเราก็ stress test ของเราเนี่ยคือใส่ criteria เข้าไปเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหุ้นมันเป็นขาลงเพราะฉะนั้นมันเป็นตลาดของผู้ซื้อเราไม่จำเป็นต้องรีบซื้อเราต่อรองราคาลงมานะครับแล้วก็ใส่เงื่อนไขเข้าไปให้มันเข้มๆนะครับถ้ามันยังผ่านเงื่อนไขเหล่านั้นที่ท่าน checklist แล้วเนี่ย
อืม
มันคือที่สุดของหุ้นแล้วแหละ
ค่ะ คือมันน่าซื้อแล้วแหละ
แต่ณวันนี้เรามาแค่7 ตัวนี้ก่อน
เออมันน่าซื้อแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ชอบนะคะคือเราต้องใส่ criteria ให้เยอะกว่าเดิมปกติเยอะอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้คุณต้อง
ครับ
คือเอาอะไรก็ได้ให้เต็งเชื่อมั่นสมมติเหมือนเราจะมีแฟนคนหนึ่งเนี้ยปกติสเปคมีแค่3อย่าง
อืม
คราวนี้คุณต้องใส่เพิ่มอีกสัก3อย่าง
ใช่
double เลยว่าเขาผ่าน criteria ของเราไหมถ้าผ่าน ถึงจะน่าสนใจสำหรับณเวลานี้นะ
ถูก
เปรียบเทียบ
เออ
ต้องครับ
กับเลือกแฟนไม่ได้นะ
เอ้ามันเหมือนสเปคไงในการเลือกหุ้นไง
เพราะว่าถ้าใส่สเปคไปเยอะขึ้นคานนะ
<laughs> ขึ้นคานดีกว่าขึ้นดอยช่วงนี้
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้ลง <laughs> คุณอาทิตย์ในตารางนี้แอบเห็นอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม
เรตติ้ง6ตัวเป็น buy แต่ว่า
มี neutral
SCGP เป็น neutral
อืม
ใช่คือไอตัวนี้นะครับมันคัดมาในเชิงของกลยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาพของการ
ค่ะ
trading ก็คือมันอยู่ใน timing นั้นที่เราออก paper นี้
อื
ค่ะ
ม
แล้วมันเข้า
ย้ำ
criteria มันจะไม่ใช่แบบเอ้ยต้องซื้อถือยาวไม่ใช่นะอันนี้มันคือ
นี่ไง
paper ในเชิงของกลยุทธ์ของทีมกลยุทธ์ที่เขาออกมา
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นกลยุทธ์ซื้อแล้วถือยาวแปลว่า
ไม่ใช่ buy and hold นะต้องบอกนักลงทุนก่อนนะถ้า
ค่ะ
ทุกคนจะแบบว่านี่ไงโอ้โห
buy and hold ในขั้น
deep value ซื้อแล้ว buy and hold ซื้อแล้วปิดจอหายไป3ปี5ปีไม่ได้นะแต่อันนี้คือเน้น
ไม่ใช่
trading ก็คือซื้อณวันที่เราออก paper นี้ซึ่งราคามัน
อืม
deep value เยอะมากๆแล้วขายเมื่อไหร่ ถ้ามีโอกาสได้เห็น
ก็ขายเนี่ยเวลาเรา trading ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราก็คาดหวังกำไรระดับ 5-7% ก็พอแล้วนะครับในภาพที่เป็นตลาดขาลงอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราไปซื้อปุ๊บแล้วมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยในกรอบกำไรระดับ
อืม ค่ะ
5-7% ช่วงนี้ผมว่าถือว่าคุณเก่งมาก ที่คุณทำได้ระดับ
<laughs>
ค่ะ
นั้น <laughs> ก็เป็นแนวในการวางขายแล้วกันนะครับสำหรับแต่ละตัวนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
ที่ถามขายก่อน
ในการวางกลยุทธ์
ที่ถามขายก่อนเพราะว่าทุกคนซื้อแล้วอยากจะกำไร
อืม
แต่สมมติ deep แล้ว deep อีก จากที่เราให้ราคาณปัจจุบันที่เราออก paper นี้ deep แล้ว deep อีกมันอาจจะลงไปเฉียวๆแถวๆ-2
ครับ
standard อีกเรื่อยๆเรื่อยๆราคามันก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบ่งไม้ซื้อไหม
อืม อืม
ก็ควรจะแบ่งไม้ซื้อนะควรจะแบ่งไม้ซื้อนะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นสาเหตุที่มันทำให้เกิดวิกฤตครั้งนี้พูดง่ายๆคือวิกฤตที่หุ้นลงรอบนี้ก็คือวิกฤตศรัทธา
อืม
นะครับก็คือนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นนั่นแหละควรจะแบ่งไม้ซื้อครับคุณจอยคุณแนนนะครับไม่ควรซื้อไม้เดียวนะนักลงทุนนะครับในช็อตตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดมันเกิด
ค่ะ
panic แล้วหุ้นมันลงแรงๆหนักๆจังหวะตรงนั้นจริงๆมันคือจังหวะในการซื้อที่ดีที่สุดเลยนะครับคือ
อืม
panic แล้วก็ volume ออก ซึ่งภาพตอนนี้มันยังไม่ใช่อย่างนั้นตอนนี้มันคือซึมลงอารมณ์แบบต้มกบ
อืม ค่ะ
นะฮะต้มกบมันจะมีช็อตนึงแบบที่ถูก force ถูกอะไรทั้งหลายแหละแล้วแบบหุ้นลงเละเทะ แล้ว volume ออกเยอะๆคือฉันไม่ไหวแล้วโยนทิ้งไอ้จุดนั้นคือจุดซื้อเราต้องมีเงินเก็บไว้ก้อนหนึ่งไว้จุดซื้อตรงนั้นด้วย
เออนี่พูดคล้ายๆนะนักลงทุนที่เราคุยก็มองอย่างนี้เหมือนกันนะว่าช่วงนี้เก็บเงินได้เก็บไปก่อนอาจจะมีจังหวะอีกจังหวะหนึ่งให้เห็นกัน
แม้ว่าคุณผู้ชมสังเกตไหมว่า
อืม
7หุ้นนี้เป็นหุ้นใหญ่นะ ไม่มีการทำราคาได้แน่นอน
ครับ
ด้วยปริมาณหุ้นด้วยจำนวนหุ้นที่มีอยู่ในตลาดแต่ว่า เผื่อเถอะ
ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้เผื่อตามกลยุทธ์เผื่อไว้ด้วยสำหรับการหาจังหวะในการซื้อด้วยนะคะ
ค่ะ พี่อาทิตย์นิดนึงพอดีวันนี้มีเวลาคุยกันเยอะพอจะเหลือสักประมาณ5นาทีนั้นอยากรู้เรื่อง CPALL เพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะอันนี้มันชัวร์อย่างพี่ว่าแบบเขามองเรื่องการไปซื้อฝั่งญี่ปุ่นว่าเขาจะไม่แน่ๆอันนี้มัน
น่าจะชัวร์แล้วไหมคะออกจดหมายแล้วเนาะ
make sure อย่าง อันนี้ตอบว่า make sure ได้อย่างนะ
โอ้โหแจ้งตลาดขนาดนั้นไม่ชัวร์นี่ก็โดนด่าแล้วนะครับ
ว่าชัวร์เลยใช่ป่ะเขามีน้องมาถามว่าอันนี้มันชัวร์ใช่ไหมเขาจะไม่มี
ชัวร์แล้วครับชัวร์แล้วครับชัวร์แล้วนะครับเขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปขนาดนั้นแสดงว่าเขาคุยกับทางโน้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีมติคือเขาไม่มีเขาเรียกความประสงค์ที่จะเข้าไปร่วมทุนกับกลุ่ม
อ่า อืม
7 and I ในญี่ปุ่นแน่นอน
อ่าฮะ
นี่เขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับ
ค่ะ
overhang ในเรื่องของการเข้าไปร่วมทุนเนี่ยตัดทิ้งได้เลย
อย่างนี้กลายเป็นว่าทั้งส่วนหนึ่งที่พี่มองใน criteria ต่างๆ criteria นี้ก็เป็นอันนึงเหมือนกันเพราะว่ามันเกิด overhang จากเรื่องนี้อยู่แปลว่าตัว CPALL เองตอนนี้
ใช่
มันพอจะมีปัจจัยลบเหลืออยู่บ้างไหมคะในตัวของเขาเอง
คือสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยถ้าจะเป็นปัจจัยลบก็คือยอดขายในปีนี้อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่นักวิเคราะห์เขาประเมินกันพูดง่ายๆอันนี้ราคานี้เป็นราคาเดิมของเรานะ
อืม
พองบออกวันนั้นเนี่ยเราปรับราคาขึ้นเป็น80 บาท นะครับเพราะว่ารายได้ของ CPALL เนี่ยมันดีทุกบรรทัดเลย นะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เราเห็นในงบการเงินเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไปลงลึกในทุกบรรทัดเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โห ค่าใช้จ่ายต่อบิลโดยเฉลี่ยของแต่ละคนที่เข้า CPALL เพิ่มขึ้น
ค่ะ อ่า
เพิ่มขึ้นนะปริมาณคนที่เข้าไปในแต่ละช่วงแต่ละเวลาเนี่ยเพิ่มขึ้นยอดขายต่อสาขาเนี่ยเพิ่มขึ้นคือทุกอย่างมันดีหมดอ่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่เห็นดีแค่ในงบกำไรขาดทุนอย่างเดียวนะแต่ลงลึกในรายละเอียดของรายได้ที่เป็นที่มาของรายได้เนี่ยมันดีทุกบรรทัดเลย
อือหือ
นะครับเลยทำให้นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยมีการปรับประมาณการขึ้น gross profit margin อะไรต่างๆดีขึ้นหมดนะครับดีทั้งในส่วนของ CPALL ดีทั้งในส่วนของ Makro ดีทั้งในส่วนของ Tesco Lotus นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่ามันยังมีdownside อะไรอยู่ไหมเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าปีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเศรษฐกิจไทยมันไม่ได้โตดีอย่างที่คิดแล้วการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคมันไม่ได้มาดีอย่างที่คิดตรงนั้นก็คือ downside แล้วครับ
อาจจะเป็นแค่เรื่อง basic แหละไม่ได้เป็นแบบประเด็นใหญ่ๆที่ต้องกังวล
ใช่ใช่ ใช่
โอเคค่ะใครที่ติดตามเรื่อง CPALL กันอยู่นะคะคุณผู้ชมถามให้เรียบร้อยนะชัวร์แล้วไม่มีรับลมคมในแล้วเขาแจ้งขนาดนี้ให้นักวิเคราะห์มา
ครับผม
confirm ให้วันนี้
งั้นเดี๋ยวก่อนนะนี่คือถามตัว
ค่ะ
CPALL ไปแล้วแต่คุณผู้ชมถามบอกว่าคุณอาทิตย์ถ้ามีงบจำกัด
อืม อืม
เราไม่สามารถซื้อได้ทั้ง7ตัว
เลือกให้หน่อยใช่ไหม
เลือกให้หน่อยเลือกให้หน่อย
อ่าอ่า
ตรงนี้มันอยู่ที่จริตของนักลงทุนแล้วว่าเฮ้ยโหที่เลือกมาให้7ตัวมันไม่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ฉันชอบเลยนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกให้2ตัวแรก
ค่ะ อ่า
ก็คือ CPALL กับ BDMS
เพราะอะไรคะ
นะครับคือ2ตัวนี้ถ้าจริงๆเนี่ยก็คือมันเป็นในเรื่องของ cash flow มันเป็นธุรกิจที่ได้รับเงินสด
อืม
นะครับ
ต่อรองราคาไม่ได้ด้วยคิดเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้น
สมมติ ถูกต้องเลยนี่ถูกต้องเลยนี่
อืม
concept basic ของมันเลยนะครับก็คือเดินเข้าไป
อืม
CPALL ถ้าเดินไปร้านโชห่วยยังต่อรองราคาได้ด้วย
ค่ะ
ไป CPALL เนี่ยเขาคิดตี๊ดมาเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแหละนะครับอาจจะมี
BDMS ยิ่งแล้วใหญ่ ต่อรองไม่ได้
สแตมมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยใช้กันหรอก
<laughs>
โรงพยาบาลนี้ไปต่อค่าหมอได้ไหมอ่ะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอำนาจต่อรองของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งมากๆครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะรับเป็นเงินสด
อืม เออ เออกลายเป็นว่านะพี่อาทิตย์กลายว่าหุ้นรายตัวตอนนี้ที่มันมีประเด็นในก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตัว
นะครับเพราะฉะนั้นกระแส
CPALL เองทั้งกลุ่มเขาเลยเนาะ AOT เองก็เหมือนจะอธิบายออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเหมือนกันคือเหมือนกับเราเจ็บไปสักประมาณหนึ่งแล้วอะถ้าเป็นประเด็นหุ้นรายตัวกับตัวใหญ่ๆนะเดลต้าเองก็เขาก็รับเขาเรียกว่าอะไรอะเขาก็รับกรรมในสิ่งที่ไม่ใช่กรรมเรื่องไม่ดีอย่างนั้นนะหมายถึงว่าสิ่งที่เขาจะต้องเจอมันเจอไปประมาณนึงแล้วเหมือนกันดังนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันนะพี่อาทิตย์เราพอมีลุ้นกับตลาดหุ้นไทยในจังหวะนี้ได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ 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 ก็พอมีลุ้นได้พอมีลุ้นได้เพราะว่าตัวใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามีการล้างบางเขาเรียกว่าล้างไพ่แล้วกัน
อืม
นะครับหลายๆปัจจัยลบที่มันถูกกดดันออกไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย ไอ้ มันก็น่าจะเคลียร์กันไปในระดับหนึ่งละนะฮะในระดับหนึ่งละอย่างเช่น
อืม
CPALL กับ BDMS เนี่ยเราก็ตอนแรกเราก็กลัวนะว่าเฮ้ยราคาหุ้นมันลงมาเพราะอะไรนะฮะ CPALL เราก็เฉลยไปแล้วว่าเรื่องของ 7 and I ส่วน BDMS เนี่ยโอ้โหตอนแรกก็กลัวว่างบออกมาเนี่ยแบบจะแย่แน่เลยจะเหมือน
อืม
Delta จะเหมือน AOT หรือเปล่ามาเฉลยตอนงบออกปรากฏว่างบออกมาก็ไม่ได้มีอะไรแย่นะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็เลยเริ่มดีดตัวขึ้นมาได้ไงเพราะว่าด้วยในเชิงของปัจจัยพื้นฐานของเขาที่เป็นหุ้นพื้นฐานดีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่คือถ้าไม่วิกฤตจริงๆอ่ะคุณไม่ได้ซื้อหุ้นในราคาที่
อืม
PE ถูกอ่ะ
อืม
สำหรับ2ตัวนี้นะเพราะว่าทุกคนมองว่ามันดีไงความสามารถในการแข่งขันมันเยอะคุณก็จะ
ค่ะ
ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆจน PE มันอยู่ในโซนที่สูงมากๆนะครับนั้นคุณก็จะไม่กล้าซื้อแต่พอจังหวะซื้อดีๆเนี่ยของหุ้นพวกนี้คือช่วงที่เกิดวิกฤตนี่แหละ
อืม
นะครับมันจะเป็นช่วงที่มันลดราคาให้นะครับโดยไม่ได้ตั้งใจ นะครับแล้วพื้นฐานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรด้วยสำหรับ BDMS ไอ้ความกังวลในเรื่องของคูเวตสัดส่วนของ BDMS ก็น้อย
อืม
นะครับความกังวลในเรื่องของโคเปมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้มันจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าเก็บ stat ก่อนเนาะแล้วปีหน้าค่อยมีผล effective จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นพวกนี้มันสะท้อนมัน
อืม
price in ไปค่อนข้างเยอะแล้วผมก็เลยมองว่าหุ้นพื้นฐานดีๆที่มันลงมาอยู่ในโซนต่ำๆนะครับมันเริ่มน่าสนใจอย่างเช่น BDMS เนี่ยปกติไม่มีปันผลแบบไม่ใช่หุ้นปันผล
อืม
นะครับตอนนี้ลงมาจนปันผลต่อปีเนี่ยระดับ 3-4% แล้วนะ
อ่า
กลายเป็นหุ้นปันผลเฉยเลย
กลายเป็นหุ้นปันผล
กลายเป็นหุ้นปันผลเฉยเลยไอ้หุ้นปันผลไอ้ปันผลที่มันมีตรงนี้มันจะ support downside ของ BDMS นะครับ
อืมอ่ะโอเค
ค่ะคุณอาทิตย์นิดเดียวคุณผู้ชมถามว่าไปหาบทวิเคราะห์ฉบับนี้อ่านได้ที่ไหน
ค่ะ อืม
ไอ้ Deep Value เนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆทางหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับถ้าเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยขอบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ IC ได้เลย นะครับหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของบล.กรุงศรีเนี่ยก็สามารถ
อืม
search หาได้นะครับเราเขียนเป็น SET เข้าสู่จุด Deep Value นะชื่อ paper
ค่ะ
นะครับออกจริงๆเนี่ยออกเมื่อวันที่7กุมภาพันธ์ก็มีนะอันนี้คือเริ่มแรกของ7 Deep Value นะแบบฉบับแรกเลยนะหลังจากนั้นเราก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆครับระหว่าง
ค่ะ
อืม
ทาง
ค่ะอันนี้ไว้เผื่อถ้าคุณผู้ชมที่สอบถามเข้ามาแล้วเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เพราะว่า เราอาจจะทำแบบว่าให้มันเปรียบเทียบเป็น standard deviation แบบนี้ด้วยตัวเองไม่ได้ขอยืมบทวิเคราะห์ไปดูหน่อย
ครับ
ค่ะ
จะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณอาทิตย์มากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ